เวลาไปขอกู้เงินแล้วผู้ใดอยากผ่านการอนุมัติไวๆนะครับให้ฟังคลิปนี้ให้จบนะ บ่ยาวนะครับสั้นๆถ้าฟัง แล้วจำได้เข้าใจ เวลาไปกู้นี่ โอกาสผ่านสูงมากนะครับในการไปขอสินเชื่อนี่ พวกเจ้าหน้าที่สินเชื่อหรือผู้วิเคราะห์สินเชื่อเขาเขาสิคิด หลักๆวิเคราะห์หลักๆกับเฮาอยู่ สามสี่ อย่าง แต่ว่าในภาษาอังกฤษก็มีนั่นแหละแต่ว่าบ่ต้องเว้าแบบ วิชาวิชาการอย่างไรเอาเอาแบบบ้านๆเฮาให้เข้าใจ เขาที่วิเคราะห์อยู่แค่สี่อย่างนะครับ หลักๆนะสี่อย่างอันดับแรกนี่ที่เขาใส่วิเคราะห์เลยนี่ก็คือ หลักประกันนะครับ หลักประกัน บ่ว่าจะเป็นที่ดิน หรือว่า ที่ดินจำนองนะหรือว่าคนค้ำ แต่ว่าหลักประกันที่มั่นคงที่สุดนี่ก็จะเป็นที่ดินนะครับอสังหาอสังหาริมทรัพย์เนาะ ในการที่ธนาคาร ต่างๆเขาใช้ที่ยอมรับที่สุดก็เป็นที่ดินนะครับ ปกติแล้วในการประเมิน ราคาแล้วเขาจะกู้ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งนึง ที่ดินสิบไร่ประเมินล้านนึงหลักประกันตัวนั้นที่กู้ได้ประมาณ ห้าแสน ก็สิมีบางหม่องที่ขอลดหย่อนได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่กู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ก็สิมีบางโครงการบางหม่องเนาะ อันที่สองนี่ก็คือ โครงการโครงการที่เขาสิไปขอกู้ เดี๋ยวกู้ไปเฮ็ดหยังแน่ สิกู้ไปเฮ็ดหยังนะ บางหม่องเลยขอเฮ็ดโครงการซื้องัวมาเลี้ยงเพื่อออกแม่แพร่ลูก บางเทื่อก็จะไปขอเป็นโครงการซื้อรถไถ ซื้อ รถ บรรทุกมาแก่อ้อยซื้อรถไถมาไถอ้อยอย่างนี้นะอันนั้นเป็นโครงการที่เขาจะไปขอกู้นะครับ ปกติแล้วเขาจะกู้บ่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงการเช่น ซื้อ รถไถล้านหนึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะกู้ได้ แปดแสน อย่างนี้นะอันนั้นเป็นโครงการ ส่วนอันที่สามนะครับที่เขาสิเบิ่งเฮานะคือ ไอ้ แหล่งที่มาแห่งรายได้ ว่าเฮาสิเอาเงินใส่มาส่งหนี้เขาที่กู้ไปโครงการที่เฮ็ดโครงการแล้วเฮาสิเอาแหล่งที่มาแห่งรายได้ใส่มา มาส่งหนี้ มาส่งหนี้เพิ่นได้นะครับเพิ่นสิเบิ่งหม้องนั้นเฮาก็ต้องหาที่มาแห่งรายได้เพื่อสิเอามาชำระหนี้อย่างเช่นซื้อรถ ไถไปไปไว้แต่ไถให้อ้อย สามสิบ สี่สิบไร่ สามสิบไร่เฮ็ดอ้อยขายอ้อยปีหน้าก็จะได้ สามร้อยกว่าตัน ขายเป็นเงินได้ก็จะได้ สามสี่ แสนก็พอสิส่งได้อยู่เอออันนั้นก็ไป ให้เบิ่งให้เพิ่นเบิ่งว่าเฮามีที่มาแห่งรายได้เพื่อพอสิส่งหนี้เพิ่นได้ นะครับแล้ว อัน ที่สี่นะครับตัวนี้ก็ ที่จริงเป็นตัวที่สำคัญที่สุดเลยนะเป็นประวัติการชำระ เป็นเครดิตเฮาล่ะเขาเอิ้นนะ บางหม่องก็ขอตรวจเครดิตบูโรเบิ่งประวัติการชำระเก่าๆนะครับ ว่าเฮาเคยผิดนัดบ่เฮา ส่งตรงเวลาบ่มันตรวจได้นะซุมื้อนี้ไปตรวจเครดิตบูโรแล้วก็เบิ่งประวัติการชำระนั่นแหละ ว่าจะเสียเครดิตเสียเครดิตเพราะว่าเวลาเสียเครดิตแล้วมันสิกู้ยากนี่แหละเขาที่พิจารณาอยู่ สามสี่ อย่างนี้นะครับถ้าฟังคลิปนี้เข้าใจแล้วบ่ยากเลยเนาะเวลาไปขอกู้บ่ต้องทักมาถามหัวหน้าดูๆ <laughs> ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วก็สามารถเอาไป เวลาขอกู้นี่สามารถเอาไป เอาไปใช้ประกอบได้เลยนะครับสี่อย่างเนาะจำง่ายๆหลักประกันโครงการ ที่มาแห่งรายได้แล้วก็ประวัติการชำระของเขาถ้าเอาเฮ็ดตอบได้สี่อย่างนี้หรือว่ามีคุณสมบัติครบสี่อย่างนี้ ในการกู้เงินนะ ในการกู้เงินที่เขาไปกู้แต่ละเที่ยนะครับโอกาสที่สิ ผ่านการอนุมัติมีสูงมากนะครับก็ฝากไว้ให้พี่น้องเขา บ่ต้องค่อยบ่ได้ถามดูเนาะแต่ต่อไปผู้ใดมาถามผมผมจะเปิดคลิปนี้อะไรเบิ่ง <laughs> ครับขอให้โชคดีทุกคนนะครับในการ ได้เงินกู้นะครับครับ